ภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล ไม่เจ็บไม่จนทุกคนทุกท่าน เทศนาปริโยสาเน ในที่สุดลงรอบแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ ขอเดชะพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ ให้มีสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้ไร้โศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีสุข ทุกคนทุกท่าน ทุกทิพาราตรีกาล รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ก็เห็นว่าพอสมควรกับโอกาสและเวลา จึงขอสมมุติยุติ ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้
สาธุ